สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับแอดกันอีกเช่นเคยนะครับและสำหรับคลิปนี้ครับแอดก็มีคอมเมนต์และความคิดเห็นของแฟนบอลเวียดนามนะครับที่ดูเหมือนว่าในซีเกมครั้งนี้พวกเขาจะยอมแพ้เอาซะแล้วจากผลงานล่าสุดที่ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ของเราและทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม ที่ผลงานนั้นต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับโดยของไทยเรานะครับสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับทัวร์นาเมนต์นี้เป็นอย่างมากเลยครับผลงานในศึกโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม ภายใต้การคุมทีมของโค้ชหละอิสระศรีทโลนะครับค่อนข้างที่จะได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากครับจากแฟนบอลแม้ในนัดจัดอันดับชิงที่สามนะครับจะพ่ายแพ้ต่อคูเวตไป ศูนย์หนึ่ง และจบอันดับสี่ในรายการนี้โดยผลงานของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับทั้งสามนัดเริ่มต้นจากการเสมอซาอุดีอาระเบีย สองสอง ชนะเจ้าภาพกาตาร์ หนึ่งศูนย์ และพ่ายแพ้ให้กับคูเวต ศูนย์หนึ่ง ก็เป็นที่ฮือฮามากเลยครับสำหรับทีมชาติไทยของเราในชุดนี้แตกต่างจากเวียดนามของเขาครับที่เพิ่งเปลี่ยนโค้ชครับฟิลิปทูซิเย่อดีตโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่เคยพาญี่ปุ่นลุยศึกฟุตบอลโลกแต่ผลงานกลับเป็นที่น่าผิดหวังอย่างมากเลยทีเดียวครับทำเอาแฟนบอลเวียดนามครับถึงกับยกธงขาวยอมแพ้สำหรับซีเกมครั้งนี้โดยทางสื่อยักษ์ใหญ่ของทางเวียดนามนะครับ ออนสปอร์ต ได้ลงข่าวเอาไว้ว่าโค้ชวรวุฒิศรีมาคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ที่พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์เหรียญทองกีฬาซีเกม สองพันสิบเจ็ด กล่าวเอาไว้ว่าขอชื่นชมพัฒนาการของนักเตะและสตาฟโค้ชทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม มีแผนการเตรียมการที่ชัดเจนสตาฟโค้ชเข้าใจนักเตะเป็นอย่างดีผมคิดว่าขุมกำลังของไทย ยู ยี่สิบสาม เพียงพอที่จะสู้กับรุ่นราวคราวเดียวกันในเอเชียถ้าเทียบกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลุ่มอายุนี้ไม่มีคู่ต่อสู้ถ้าพวกเขามีความฟิตที่เพียงพอผมว่าไทย ยู ยี่สิบสาม ก็จะสามารถคว้าเหรียญทองในกีฬาซีเกมครั้งนี้ก็หลังจากที่สื่อของทางเวียดนามนะครับได้ตีข่าวนี้ออกไปก็มีคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายแต่ก็กลับกลายเป็นว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ครับชื่นชมทีมชาติไทยครับและยอมรับว่าทีมชาติเวียดนามของพวกเขานั้นช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ตกต่ำไม่สามารถสู้ทีมชาติไทยได้และแชมป์กีฬาซีเกมครั้งนี้ครับคงเป็นของทีมชาติไทยแอดคิดว่าพวกเขาคงจะผิดหวังมากๆเลยครับสำหรับทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม ครับกับผลงานที่โดฮาครับภายใต้การคุมทีมของฟิลิปทูซิเย่ที่เข้ามารับงานต่อจากโค้ชปาร์คฮังซอครับโดยผลงานของทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม นะครับแพ้รวดสามนัดคือแพ้อิรัก ศูนย์สาม แพ้ ยู เอ อี ศูนย์สี่ และแพ้จุดโทษคีร์กิสถาน สี่ต่อห้า เสมอในเวลา ศูนย์ศูนย์ ก็ทำเอาแฟนบอลเวียดนามครับเรียกร้องให้ปาร์คฮังซอครับกลับมาคุมทีมอีกรอบแล้วก็คอมเมนต์กันอย่างมากมายครับว่าครั้งนี้คงแพ้ทีมชาติไทยและทีมชาติไทยคงเป็นแชมป์ซีเกมอีกแน่นอนต่อไปเราไปฟังคอมเมนต์และความคิดเห็นของแฟนบอลเวียดนามกันเลยครับว่าเขาจะแสดงความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มที่ความคิดเห็นแรกเลยนะครับ โดยคอมเมนต์แรกนะครับ แฟนบอลเวียดนามได้กล่าวเอาไว้ว่าว่ากันว่านักเตะไทย ยู ยี่สิบสาม บางคนเคยเล่นในไทยลีก ในขณะเดียวกันไม่มีผู้เล่นของ ยู ยี่สิบสาม เวียดนาม ลงเล่นเลย ไม่ได้เล่นเป็นเวลา หก เดือน จริงๆ ถ้าจะต้องเปลี่ยน ต้องให้พวกเขาได้เล่นเยอะๆ ถึงจะถูก จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ สำหรับซีเกมครั้งนี้อย่าคาดหวังอะไรมากจากเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม คงต้องยอมรับโดยตรงมาที่ความคิดเห็นถัดไปครับ มันก็จริงเช่นกัน ประเทศไทยมีคุณสมบัติและสภาพร่างกายที่แข็งแรงกว่าทีมชาติเวียดนามของเราในทัวร์นาเมนต์นี้มาโดยตลอด อันนี้เราต้องยอมรับว่าทีมชาติของเราคงจะแพ้ไทยแน่นอน มาที่ความคิดเห็นท่านถัดไปครับ ผมคิดว่าเป็นเพราะโค้ชปีที่แล้วเวียดนามเล่นกันได้ดีและมีระเบียบผู้เล่นก็ดี แต่พอมาปีนี้ฟอร์มและโค้ชคนใหม่กลับดูสวนทางกันเลย คงจะต้องใช้เวลาสักพัก ถึงจะทำให้ทีมชาติเวียดนามของเรานั้นลงตัว มาที่คอมเมนต์ท่านถัดไปครับ พูดถึงระดับไทยก็ยังดีกว่า แต่ก็คงไม่เท่าสมัยก่อน ถ้าเจอเวียดนามตอนนั้นเราชนะแน่ แต่วันนี้ก็ต้องยอมรับ ส่วนกัมพูชาเจ้าภาพเองก็อ่อนเหมือนกัน มาที่คอมเมนต์ท่านถัดไปนะครับ พอเขาเห็นว่ามิสเตอร์ปาร์คไม่ได้เป็นผู้นำ ยู ยี่สิบสาม อีกต่อไป ดังนั้นมันจึงถูกต้องที่ทีมชาติอื่นๆจะไม่เกรงกลัวเรา คอมเมนต์ท่านถัดไปครับ เห็นได้ชัดว่าตอนนี้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งกว่าเราในหลายด้าน ไม่อยากพูดถึงทุซิเย่ที่เพิ่งแพ้ในศึกโดฮาครับ มาที่คอมเมนต์ถัดไปครับ พวกเขาพูดถูก เวียดนามรุ่น ยี่สิบสาม นี้ไม่มีอะไรเลย ความคิดเห็นถัดไปครับ ไทยแลนด์ยังคงอยู่ที่เดิม ส่วนเวียดนามในปัจจุบันกำลังถดถอย ปกติแล้วพวกเขาจะชนะเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศ และ ยู ยี่สิบสาม ครั้งนี้ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วง ทีมชาติเวียดนามไม่มีผู้เล่นระดับท็อปอีกต่อไป การเข้าชิงชนะเลิศในซีเกมปีนี้คงไม่มีความแน่นอนสำหรับเวียดนาม มาที่ความคิดเห็นท่านถัดไปครับ ยังเชื่อว่าทีมชาติเวียดนามจะทำได้ และพวกเราจะสามารถคว้าเหรียญทองได้ สาม ครั้งติด คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ ในส่วนของผู้เล่นทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม สปีดนักเตะของพวกเรายังมีความเร็วพอๆกับทีมชาติญี่ปุ่น คอมเมนต์ถัดไปครับ ซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง เหรียญทองเป็นของไทย ยู ยี่สิบสาม มาที่ความคิดเห็นท่านถัดไปครับ จบซีเกมแล้วค่อยว่ากัน แต่ขอแค่อย่าตกรอบแรกก็พอ คอมเมนต์ถัดไปครับ นี่ก็คือความจริงเช่นกัน ทีมชาติเวียดนามยังทำผลงานได้เหนือกว่าทีมชาติไทย คอมเมนต์ท่านถัดไปครับ คุณพูดถูก คุณจะโต้แย้งอย่างไรได้ ประเทศไทยอยู่ในระดับที่ห่างไกลจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากเกินไป มาที่คอมเมนต์ท่านถัดไปครับ ดูเหมือนว่าทัวร์นาเมนต์นี้ทีมชาติไทยจะไม่มีคู่ต่อสู้สำหรับเขา ความคิดเห็นท่านถัดไปครับ ฟุตบอลตอนนี้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีแค่ทีมชาติไทย เวียดนาม อินโด และมาเลเซียบางส่วน ที่จะมีลุ้นเหรียญในทัวร์นาเมนต์นี้ คอมเมนต์ถัดไปครับ ไทยมีรากฐานที่แข็งแกร่งกว่าเวียดนามมาก เวียดนามพบคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้มันหมดเวลาแล้วสำหรับเวียดนาม ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือคอมเมนต์และความคิดเห็นของแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยของเราตอนนี้นะครับ ดูดีทีเดียวครับสำหรับ ยู ยี่สิบสาม และชุดนี้ครับก็เป็นชุดความหวังครับที่จะคว้าเหรียญทองในกีฬาซีเกมที่กัมพูชาครั้งนี้ และแอดก็หวังว่าครับน่าจะมีนักเตะคนสำคัญครับที่น่าจะมีชื่อติดทีมชาติไทยที่จะมาแข่งชิงแชมป์เหรียญทองในรายการนี้นะครับจากทัวร์นาเมนต์ล่าสุดครับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ของเราดูดีดูมีภาษีที่มากเลยทีเดียวครับที่จะเป็นตัวเต็งในการคว้าแชมป์เหรียญทองกีฬาซีเกมครั้งนี้ก็สวนทางกับทีมชาติเวียดนามของเขาครับที่เปลี่ยนโค้ชปุ๊บอะไรอะไรก็ดูไม่ลงตัวเลยครับแพ้รวดสามนัดต่างจากโค้ชปาร์คเลยครับที่มีวิธีการเล่นที่เหนียวแน่นน่ากลัวครับก็อาจจะต้องใช้เวลาอาจจะต้องให้เวลาสักหน่อยครับสำหรับทีมชาติเวียดนามในการปรับระบบในการจูนวิธีการเล่นกับโค้ชใหม่ก็สำหรับซีเกมครั้งนี้ครับถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เรียกความมั่นใจแล้วกันครับถ้าได้นักเตะตัวหลักมาครบก็คงจะไม่พลาดแน่นอนครับสำหรับเหรียญทองในกีฬาซีเกมแต่ก็จะประมาทไม่ได้ครับและสำหรับข่าวสารของฟุตบอลกีฬาซีเกมครั้งนี้นะครับก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเลยครับยังเงียบอยู่ครับตอนนี้ถ้ามีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นครับแอดจะรีบนำมาอัปเดตและรายงานให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันอย่างทันทีเลยนะครับและสำหรับคลิปนี้แอดก็มีข่าวสารอัปเดตเพียงเท่านี้ครับฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยนะครับแอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ